ต่อไปเป็นการตัดผลกระทบ จาก บี วี กับ เอฟ วี ปีที่สองนะครับ ถ้าเราเจอว่าสินทรัพย์เพิ่ม เราก็จะตัดเป็น ค่าเสื่อม อุปกรณ์ ต้นทุน ค่าเสื่อมสะสมอุปกรณ์ สินค้า เคสนี้สำหรับ อ๋อลืมไป จากคนที่เคยดูสาม บัญชี ขั้นสูงหนึ่งมาแล้ว ก็จะรู้ว่า ถ้าเกิดเป็นของปีก่อน เราจะไม่สามารถตัด ค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกิดขึ้นในปีนั้นได้ เราจึงต้องไปตัดในกำไรสะสม โอเค ก็จะเป็นกำไรสะสม ของบริษัทใหญ่ ตามเปอร์เซ็นต์ที่ เราถือ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกำไรสะสมของบริษัทย่อย ตามเปอร์เซ็นต์ที่ เอ็น ซี ไอ ตามเปอร์เซ็นต์ของ เอ็น ซี ไอ อันนี้เคสของปีก่อน ส่วน เคสของปีที่สองคือเคสของปีนี้ เราก็จะตัดเป็น โดยส่วนมากโจทย์จะบอกมาว่า สินค้าคือตัวที่ขายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือให้เราตัดก็จะเป็น ค่าเสื่อมของอุปกรณ์ อ่ะสมมติจะสมมติขึ้นมาเคสเดียว ก็คือเคสที่ สินทรัพย์เพิ่ม แล้วเราตัดเป็นค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ ค่าเสื่อมราคาสะสม อุปกรณ์ โอเค